ทิ้งน้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไก่รุ่นนะใหญ่ดีดกันไปหอบกันลกไปหอบกันอยู่ด้วยกันดีๆอ่ะอ่ะ อาหารแมวนี่อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวข้าอุ่ยนี่ให้อ่ะ มานี่มานี่ อ่ะอ่ะ มานี่แม่ นี่เร็วเร็วเร็วนี่อ่ะ ชูชิ โอ้ชูชิมันนอนนู่น ชิมา ชิเอ้ย ชิ อ่าฮะ ข้าเอาอุ่ยนี่ให้นี่แหละนี่ มาเองมาเก็บกินนี่เร็ว โอ้ เอามานี่นี่ มาเร็วเร็ว อ่าข้าไม่รู้ว่าเองอยู่นี่อ่ะ เก็บกินเก็บกิน เออเก็บกินเลือกกิน ข้าไม่รู้เฮ้ย เองไม่เห็นลงมาหรอ ใครไปรู้ว่ามึงนอนอยู่บนนั้น นอนบนบ้านไอชาเหรอ ฮะโอ้ นอนเป็นเพื่อนไอชาแล้วนี่ อ่ะเก็บเก็บกินลูกเก็บกินโทษโทษข้าไม่เห็น ข้าไม่รู้นึกว่าเองไปไหนล่ะ เก็บกินนะนี่ตามพื้นนี่เก็บกิน ใช้ความสามารถ ข้าอุยให้ไก่ไปแล้วข้านึกว่ามึงไม่อยู่ ข้านึกว่าเองไปไหน กิน โอ้เก็บกินเองนะ นะเดี๋ยวข้าไปแล้วเดี๋ยวสาย สายไม่ดี สายไม่ดีนะเพื่อนว่า ข้าก็จัดลูกเจ้านะ แต่ข้ากิจกรรมโน่นนี่นั่นกับชูเขาเนี่ย ห่วงชูเขาเนี่ย นะ กิน เก็บกินเองนะลูกนะ เออเก็บกินตามพื้น ข้าไม่รู้ไงข้าเลยอุ่ยให้ไก่ไปซะ เก็บกิน เก็บกินตามพื้นนี่อ่ะไปเด้อไป ไปละไปละ ไปละ ต้องได้กินละ ให้ไว้เยอะแยะ อ่าโอ้ปีใหม่มันจีกินนั่นน่ะ โอ้ปีใหม่มันกิน กินกินให้แล้วลูกกินฮะ จะปีใหม่มันจีกินได้นะครับอ่า อ่าประยุกต์ให้ก็กินได้จริงๆนะ <laughs> เออไม่เสียหน้าที่นะลูกเนาะ ไม่เสียหน้าที่นะ ฟักทั้งไข่ กินได้ทั้งอาหารเห็นไหม อ่ากู๊ดไอเดียนะลูกเนาะ เหลือน้ำ น้ำไม่ได้ให้ไว้แค่อาหารก็โอเคละ อาหารก็สุดยอดละ เคเคเค ถ้าไม่อิ่มก็ลงมาข้างล่างแต่ให้ไว้เยอะ ให้ไว้เยอะแยะ เยอะ ให้ไว้เยอะมาก อิ่มแปด ไปครับไปละ เช็ดมือก่อน ไปไปละ น้ำท่า ไหลเรื่อยเรื่อย น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ จะเปิดทางน้ำไหลละ กิ่งไผ่ไม่เกิ้งไม่บังละ ไปละ เดี๋ยวค่อยมาทำในวันหยุด ดีๆเสาร์อาทิตย์ โอ้ลมไม้สักเขียวขจี เขียวขจีเขียวขจี สวยดีลำต้นตั้งตรง ทรงสง่าเลย ไปละ เผื่อรถเผื่อลา รถเราไม่ใช่มีคันเดียว วิ่งตามท้องถนน มีรถผู้คนมากมาย นี่ต้นไม้ โอ้ ดอก โกศล ได้น้ำได้ฝนเขียวสวย สวยงาม ลำน้ำ ไม่มีกิ่งไผ่เกื้องบางแล้ว โอ้ ท่อประปาของยายเอ้ยนี่ เดินลัดมาเป็น ห้ากิโล เดินมานี่แอมไป วกเข้าบ้านเขานู่น เดินท่อมาราธอนแต่แต่ยายเอ้ยเอ้ยทางโน้นก็มี นะ ทางโน้นก็มีไม่เดินเข้าตรงนั้นใกล้กว่าเยอะเลย โอ้แสดงว่าคนเดินนี่ คิด มาก คิด คิดกว้างคิดยาวนะ คิดกว้างคิดไกลคิดยาวก็เลย ต้องอ้อมประเทศ โอเค ความคิดใครคิดมัน ความคิดไม่มีใครถูกใครผิด แต่อยู่ที่ ความคิด ที่อยู่ใน กรอบที่ดี อยู่ในสิ่งดี ไม่มีใครผิดใครถูก ทุกคนที่มีสิทธิ์คิดได้เนาะ ซูชิเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้เนาะลูกเนาะ อิ่มไหม ถ้าไม่อิ่มไปที่สะพานไป ที่สะพานเนาะ